สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำซีรีส์ Club Friday The Series Hot Love Issue เรื่องรักเรื่องร้อน ตอน One Night Stand คืนเดียวก็พอ ทางช่องวัน 31 ละครแนวโรแมนติกดราม่าที่สร้างจากเรื่องจริง ผลงานจากค่าย change2561 นำแสดงโดยเบส รักษ์วนีย์ ปิง โอบนิธิ ลี อัสรี และป๊อป ภัทรพล เมื่อถึงวันที่ความนับถือตัวเองถูกด้อยค่า ผู้หญิงจำนวนมากในยุคสมัยนี้ก็มีเหตุผลในการปล่อยให้ตัวเอง สามารถสร้างความสัมพันธ์เพียงชั่วข้ามคืนกับใครก็ได้ แล้วก็จากกันไปด้วยเหตุผลที่ว่า ฉันควรมีสิทธิ์ในคำถามคือ จริงหรือที่เราสามารถใช้ชีวิตแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ และจุดจบของความสัมพันธ์แบบนี้คืออะไร จะมีสักวันไหมที่จะหวนกลับมานึกเสียใจ และเสียดายกับสิ่งที่แล้วแล้วมา ในวันที่มุมมองของชีวิตเปลี่ยนไป ในวันที่อยากมีครอบครัว อยากได้เจอใครสักคนที่ดีพอ มีความรักให้กันและกัน และอยากอยู่ร่วมกันไปจนตาย เจ้าสาวคนสวยในชุดสีขาวบริสุทธิ์ กับความหวาดระแวง กลัวว่าความลับจะเปิดเผย พอผู้ชายหลายคนที่เคยพบเจอกันแบบ one night stand กำลังมายืนตรงหน้า ในฐานะเพื่อนของเจ้าบ่าว ในวันเวลาของพิธีแต่งงานอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นเรื่องราวของขวัญพร ครูมัธยมสมัยใหม่ ที่ไม่เชื่อเรื่องความรักและความสัมพันธ์ระยะยาว เธอจึงมีไลฟ์สไตล์ลับๆ ชอบออกไป one night stand แบบไม่ผูกมัดกับใคร แต่มีเหตุผลให้มีผู้ชายถึง 3 คนเข้ามาพัวพันในชีวิตของเธอพร้อมๆกัน นั่นคือคนที่ 1 กรกิจ สุภาพบุรุษ perfect ซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของโรงเรียนมัธยม ที่ขวัญพรทำงานอยู่ คนที่ 2 ไทม์เพื่อนครูของขวัญพร ซึ่งคอยตามจีบและตามตื้ออยู่นาน แต่ฝ่ายหญิงก็ไม่รับรัก และคนที่ 3 แม็ก หนุ่มเพลย์บอยที่อยากเป็นมากกว่าแค่ one night stand ของขวัญพร เรื่องราวซับซ้อนเกิดขึ้น เมื่อขวัญพรตัดสินใจแต่งงานกับหนึ่งในสามหนุ่มที่เข้ามาพัวพัน แต่แล้ววิถีชีวิตที่โลดโผนในอดีตของขวัญพร กลับตามมาหลอกหลอน จนทำให้เกิดเรื่องราวที่คาดไม่ถึง ขวัญพรจะรับมือกับปัญหาและเดินหน้าต่อไปอย่างไร เมื่อเจอกับคนที่ดีพอ ในวันที่รู้ตัวว่าตัวเองต่างหากที่ดีไม่พอ จะมีโอกาสได้ย้อนกลับคืนมาแก้ไขได้หรือไม่ ติดตามชมกันได้ในซีรีส์ Club Friday The Series Hot Love Issue เรื่องรักเรื่องร้อน ตอน One Night Stand คืนเดียวก็พอ ทุกวันอาทิตย์ เวลา 22:15 น.ทางช่องวัน 31 และรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันวิว ออกอากาศตอนแรก วันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย